ขาหมูใหญ่มากเลยค่ะ กำลังทำกากหมูค่ะทุกคน เบิ่งสูตรจาก YouTube เพิ่นบอกว่าต้มแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ อย่าให้แบบว่ากระเด็นเนาะค่ะ น้ำมันกระเด็น ตอนนี้ยังมีน้ำอยู่นะคะ ยังมีน้ำ เดี๋ยวให้น้ำบกก่อน Wilaguy ไปซื้อกับข้าวมาอีกแล้วค่ะทุกคน มื้อนี้บ่ได้ไปร้านจีนนะคะ จะไปร้านเทสโก้ปกติเนาะค่ะ ปกติแล้ว สามีจะไปทุกวันศุกร์ แต่ว่ามื้อนี้วันหยุดของ Wilaiguy ก็เลยพากันไปซื้ออาหาร เพราะว่ามื้ออื่น Wilaguy จะไปทำงานนะคะ นี่ไง อันนี้ขนมปัง สงสัยเพิ่นสิเอามากินกับไส้กรอกค่ะ ไส้กรอก Wilaguy ก็ว่าจะตำส้มตำนะคะ ตำมะละกอแล้วก็กินกับนี่ แล้วก็มีขนมจีนนำ เมนูหลายมากเลยค่ะ อยากกินหลายอย่างมาก อยากกินเมี่ยงปลาก็พอปานนั้น ซื้อปลามานะคะ แต่เดี๋ยวไก่ก็จะย่างไก่ นี่ อันนี้ก็ซื้อแอปเปิลมา บ่ฮู้ว่าแอปเปิลนี่แซ่บบ่ แล้วก็เรดิช แล้วก็มีองุ่น แล้วก็ขนม ขนมนี่ ครัวซองบ่ เขาเรียกว่าครัวซอง ครัวซองบ่ Wilaguy มักมาก แล้วก็ลูกชายก็มาชอบคือกัน ก็เลยซื้อมาเพื่อลูกสาวนำอันหนึ่ง ลูกชายอันหนึ่ง สามีก็บ่ค่อยกินดอกค่ะแบบนี้ เดี๋ยว Wilaguy จะให้เบิ่งว่า Wilaguy ทำหมู จะเฮ็ดหมู กากหมูกลายเป็นหยังดอกค่ะนี่ <laughs> นี่ แต่ว่าแซ่บอยู่นะคะ แซ่บ เค็มเลยจักหน่อย กะประมาณบ่ถึง ทำครั้งแรก หมู่ให้ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคนเป็นจังไดสบายดีกันหรือเปล่าคะมื้อนี้วิไลสิบ่มาหน้าหมานะคะ จะบ่ด่าหมามากค่ะทุกคนเดี๋ยวหลายๆคนจะว่าโอ้ยน่าเบื่อบ่มีความสุขเลยช่องนี้มาเธอใดก็มีแต่บอกแต่เรื่องทุกข์ๆบอกแต่เรื่องปัญหาชีวิตของเจ้าของนั่นเนาะค่ะบางเทื่อ Wilaiguyก็อยากมานำเสนอชีวิตการเป็นอยู่ของวิไลที่หลายๆคนคิดว่าโอ้ยชีวิตที่มีสามีฝรั่งต้องเลิศหรูต้องจังสันต้องจังสี่มันก็มีหลายแบบคือวิไลเนาะแล้วก็คนที่ว่าเขาโชคดีร่ำรวยใช้ชีวิตแบบหรูหราก็หลายมื้อนี้ Wilaiguyสิมาตำส้มตำค่ะทุกคนมาตำส้มตำแต่สิเว้าดราม่าแหน่จักหน่อยอะไรคะ
How many did you feed him today?
โอ้ one and half, one and half. He went away all day and then I just gave him one whole pack that and then half that half, that's why I have left. What you want to feed him? <laughs> Just feed him like 2 minutes. ลูกสาวเพิ่นเห็นอาหารแมวอาหารแมวมาแบบใหม่แม่กับพ่อไปซื้อกับข้าวมามื้อนี้ไปซื้อกับข้าวให้สามีแล้วก็จะเป็นของสามีส่วนมากแล้วก็กับลูกเนาะของ Wilaiguyก็จะมีพวกผักพวกหยังจั่งซี้แหละค่ะทุกคน No.
No, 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 no. Let me explain. Okay, so in the morning, I'm gonna take out two packs set here, and you feed him them two pack. Don't give him any more. Okay? So then people not go and get another one if still half. So only give him two, and only give him half at a time.
ค่ะ โอเคค่ะ
Give him half in the morning, which I'll do, and then
โอเคค่ะ
half in the afternoon, and then half in the evening, and then half at night.
โอเคค่ะ
Okay?
โอเคค่ะมาบอกว่าให้เป็นเวลาให้แมวเป็นเวลาอาหารเพิ่นข้อยสิเอามาวางไว้ตรงนี้เด้อจังพากันจังบ่ต้องเอาไปให้ Tell your dad too, because maybe your dad, he doesn't know, then he go get all the time. When he hungry, he feed him all the time. Oh, forgot. ไคราจะตำส้มตำนะคะ You wanna make papaya, Kaira?
No.
Go put t-shirt on, please.
No.
I want you to make papaya for me, please. โอ้ยอยากให้ลูกสาวตำส้มตำให้กินลูกสาวก็บ่เพิ่นว่าเดี๋ยวต้องมีสักวัน Wilaiguyไปได้อันนี้มาค่ะทุกคนหอยแมลงภู่อันนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ100บ่นี่ประมาณกว่าบาทหรือ100โอ้บ่แม่นประมาณ100กว่าเออประมาณ100กว่าโอ้เพิ่นว่าเออโอเคเพิ่นว่าแล้ว
Fine.
mommy will make. Kyra, I will cut and then you make, okay? โอเคไหมคะโอเคขอบคุณค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้เพิ่นว่า Wilaguy ก็ว่าจะต้มเส้นขนมจีนอีกค่ะทุกคน นี่ มะละกอ มะละกอลูกหนึ่ง Wilaguy ตำได้สามเทื่อนะคะนี่ กินผู้เดียวเนาะ ก็จะตำสามเทื่อ สามเทื่อ Wilaguy ก็จะมาต้มเส้นขนมจีนนะคะ เดี๋ยวหลายๆคนจะบอกว่าขนมจีนอีกแล้ว มันเป็นอีหยังที่อาหารโปรดของ Wilaguy นะคะ แล้วก็มันง่าย คันว่าสิเฮ็ดอาหารอย่างอื่นมันก็ยุ่งยากค่ะทุกคน มันต้องมีส่วนผสมนู่นนี่นั่นหลายอย่าง แต่คันตำส้ม แล้วก็ต้มเส้น ต้มเส้นนี่ต้มแป๊บเดียวเนาะค่ะ ต้มแป๊บเดียวแล้วเฮาก็มากินกับส้มตำ ยังว่าเอ็นดูสามี เว้าพื้นสามีไปหลายมื้อแล้วก็เอ็นดูสามีตอนเพิ่นที่ไปหยิบบักหุ่งมาให้ พอไปฮอดร้านค้าปุ๊บ เพิ่นย่างดงดงดงไปเบิ่งบักหุ่งให้ Wilaguy ไปหยิบบักหุ่งมาสองหน่วย เพิ่นว่า เอาอยู่บ่ เพิ่นว่า ฟ้าว ย้านบ่ทันเขาเจ้า เพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้ตลอดนะคะ เพิ่นฮู้ว่า Wilaguy มักกินจั่งซี้นะคะ แต่ว่าก็แพงแน่เด้อนี่ 7 ปอนด์กว่า ก็ถือว่าแพงแน่ ที่จริงนะ Wilaguy จะไปซื้ออยู่ร้านแขก Wilaguy จะบ่ซื้อนะร้านนี้ ร้านนี้เพราะว่ามันจะแพงแน่ แต่ร้านแขกจะได้หน่วยกลมๆ แต่ว่าบ่ค่อยแพงบ่ มันก็ประมาณ 10 กว่าปอนด์นี่ ประมาณได้สองหน่วย สองหน่วย อันนี้ 14 ปอนด์ 14 15 ปอนด์ 14 ปอนด์กว่าเนาะ แต่สองหน่วยค่ะทุกคน 14 ปอนด์เนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณเท่าใดเนาะ 500 ได้ค่ะ คิดว่า โอ๊ย ก็ประมาณนั่นแหละ 42 ตอนนี้ก็อยู่ที่ 12 บาทต่อ 1 ปอนด์นะคะ Wash first ไปล้างก่อน Wash.
Why?
ไป
Just
Don't lazy.
Wash for me then.
โอ้ย ลูกยังว่าจะกินแอปเปิล แม่บอกว่าให้ไปล้างก่อน ไปล้างให้แน่เพิ่นว่า บอกอีหลีเพิ่นเป็นคนที่เวลาเพิ่นใช้เฮา เพิ่นก็อยากให้ใช้ให้เฮาได้เด้ แต่คันใช้เพิ่นน่ะ ก็คือว่าเพิ่นเฮ็ดให้หมดเด้อค่ะทุกคน ลูกสาว นี่แหละ Wilaguy สิมาเว้าสู่กันฟังเนาะ มื้อนั้น Wilaguy ก็ถามเพิ่นเนาะ ว่าปีหน้านี่แม่สิกลับไทย สิว่าจั่งใด เพิ่นว่าบ่ เพิ่นก็จะเว้าจั่งซี้ตลอดว่าบ่ให้แม่ไปผู้เดียว แม่ก็ว่าเป็นหยังล่ะ ถ้าแม่ไปเมืองไทย แม่ก็สิไปเลย แม่สิบ่กลับมา เพิ่นว่า สำหรับโต Wilaguy ก็เลยว่า คือคิดจั่งซั้นแม่ เดี๋ยวแม่ก็กลับมา แต่ว่าคันถึงแม่สิไปเลย เจ้าก็ตามแม่ไปได้ Wilaguy ก็เลยบอกเพิ่นเนาะ เพิ่นว่า บ่ คันข่อยไปนำแม่ ข่อยก็ พ่อก็จะคิดว่าไปแจ้งตำรวจ แล้วก็บอกว่าแม่นี่ลักพาโตข่อย เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ข่อยก็อยากไปคือเก่า เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บอกอีหลีว่าเพิ่นติด Wilaguy แต่ถ้าใหญ่ก็บ่ฮู้นะ เพิ่นติด Wilaguy เพิ่นก็ฮักเนาะ Wilaguy เลี้ยงเพิ่นมา เพิ่นก็ฮักจั่งซี้นะคะ ตอนนี้ก็ Wilaiguyก็ พยายามจะอยากซอยสามีในเรื่องค่าใช้จ่ายคนละคนคนละคนแต่ว่า Wilaiguyยังบ่ทัน จะพร้อมปานใดก็เลย อยากสิตอนนี้ก็ซอยเพิ่นจ่ายแค่ค่าโรงเรียนลูก ต่อไปก็ถ้า Wilaiguyมีเงินพอ Wilaiguyก็จะ ซอยเพิ่นจ่ายเสื้อผงเสื้อผ้านู่นนี่นั่นสำหรับลูกสาวก็ให้เพิ่นดูแลลูกชายไปจังซี่นะคะ บางคนจะบอกอุ้ยโง่นี่นั่นสำหรับโต Wilaiguy Wilaiguyฮัก Wilaguyบ่คิดว่าการที่เลี้ยงลูกสาวที่ Wilaguyเป็นคนเลี้ยงมาแล้ว Wilaguyสิเลี้ยงเพิ่นให้ดี ดีแบบว่าเต็มที่สำหรับ Wilaguyถ้า Wilaguyมีเงิน Wilaguyก็บ่ได้ถือว่าโง่นะคะ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะคิดแตกต่างเนาะ แต่ว่า Wilaguyก็ให้หลายๆคนอยู่แล้วคันบ่ให้ครอบครัวทางเมืองไทยพ่อแม่นี่ Wilaguyเอาเป็นหลักอยู่แล้วถ้าภายในข้างหน้า Wilaguyก็ต้องดูแลพ่อแม่อยู่แล้ว ส่วนโตเจ้าของนี่ ก็บ่แม่นว่าบ่ใส่ใจนะคะหลายคนบางคนก็จะบอกว่า เบิ่งเจ้าของนำเด้อแต่กี้นี่อีหลี Wilaiguyเป็นคนที่ คิดฮอดคนอื่นจนบางเทื่อก็ตัวเองบ่ค่อยคิดฮอดเจ้าของปานใดจังซี่นะคะ แต่พอมาช่วงที่สามีเตือน ก็เลยเริ่มแบบ เออเฮาก็ต้องเก็บเจ้าของนู่นนี่นั่น แล้วก็สามีเพิ่น บ่มาเอาเงิน Wilaiguyแบบว่า คัน Wilaiguyบ่เอ่ยจังซี่นะคะคัน Wilaiguyบ่เอ่ยบอกว่าข่อยซอยเจ้าจ่ายนั่นข่อยซอยจ่ายนี่คันเพิ่นยืมเพิ่นก็คืนแตกต่างนี่ก็คือสามีตัวเองนะ แต่ก็เป็นคนอื่นนี่ยืมบ่มีให้ <laughs> นั่นแหละค่ะเว้าไปก็ยาวเดี๋ยวสิมาต้มเส้น